สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลดล็อกรหัสของ Excel นะครับผม ชีตบางท่านนะครับก็ติดรหัสนะครับ สมมุติตัวนี้นะครับ Excel ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ติดรหัสยังไงคือมันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับอย่างเช่น เปิดการแก้ไขนะครับนี่นะครับ ผมจะปลดล็อกเฉพาะหน้านี้นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ครับเราไม่สามารถแก้ไขได้เลยเนี่ย มันจะขึ้นบอกว่ามีการ เข้ารหัสนะครับไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวอย่าง ยกเลิกการป้องกันแผ่นเนี่ยเราไม่รู้รหัสผ่านเลยนะครับวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับก็ปิดโปรแกรมไปก่อนCopy ตัวนี้มาอีกครั้งหนึ่งครับ Copy 1 2 3 ตัวนี้นะครับผมก็เปลี่ยนชิปใหม่นะครับเปลี่ยน นามสกุลนะครับเป็นชิปก่อนนะครับ SIP แล้วก็ Enter แล้วก็ Yes นี่ครับเป็นชิปมาให้นะครับ แล้วก็คลายชิปครับคลิกขวาแล้วก็มาที่คำว่าแยก มาไฟล์ที่ตรงนี้นะครับ ตรงไหนอ่ะตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับที่เราได้มา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับก็จะเห็น XL ไปดับเบิลคลิก XL ครับ แล้วก็ Worksheet ครับเข้าไป เมื่อกี้มันมีทั้งหมดอยู่4ชีตด้วยกันนะครับ ชีตที่เราจะแก้ไขคือชีตที่3นะครับเมื่อกี้มี4ชีตที่3ก็ แก้ไขโดยการ คลิกขวาแล้วก็ Open with นะครับ ในที่นี้ผมไม่มีนะครับผมเปิดโปรแกรมNotepad ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ครับโปรแกรมตัวนี้ Notepad ขึ้นมานะครับจับดึงเข้ามาใส่นะครับตัวนี้ดึง ชีตที่3นะครับเข้ามาปุ๊บนะฮะ แล้วนะครับก็หา password นะครับเราต้องลบออกนะครับ เยอะมากนะครับหายากมาก นะครับ Page Setup นี่ครับหาคำว่า Page Margin นะครับ Page Margin ไปไหนละ Page Margin ตัวนี้ครับ ให้เราลบตั้งแต่ก่อนหน้า Page Margin เครื่องหมายนี้ครับ หา Page Margin นะครับหาคำ ลบจนถึงคำว่า Password นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ตัวนี้จะหายากสักหน่อยนะครับ กดตรงนี้ให้มันแบบ อยู่ด้วยกันนะครับ หาใหม่นี่ครับ page margin แล้วก็หาคำว่า password ครับ password อยู่ตรงไหนคำว่า password นี่ครับคำว่า sheet ตรงนี้ฮะ หาคำว่า sheet นะครับ ลบตั้งแต่คำว่า sheet protection จนถึงหน้าคำว่า page margin นะฮะ ครับ ลบปั๊บเนี่ย ไปถึงตรงนี้ครับ แล้วก็กด delete ครับ ลบปุ๊บ แล้วก็คลิกกากบาทแล้วก็ save ครับ พอ save ปุ๊บนะครับ ให้เราไปเปิด ไฟล์ชิปของเราเดี๋ยวนี้ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ เราจะไปทับไว้ที่ Excel แล้วก็ Worksheet นี่นะครับ ให้เราดึงมาวางไว้ทับตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ ตรงชีตนะครับอ๋อไม่ใช่ Worksheet ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ดึงมาใส่โปรแกรม ชิปนะครับ คลิกทับเลยครับ คลิกทับไปเลยนะครับ คลิกทับแล้วก็ปิดออกไป ปิดออกไป ตอนนี้ไฟล์ที่เราแก้ไขมาอยู่ในชิปตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ลบออกได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วก็ rename คำว่า Excel นะครับ Excel ก็คือ XLSX นะครับ แล้วก็ Enter แล้วก็โอเค แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ครับปล6นะครับ ตอนนี้เราสามารถ เห็นไหมครับ สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ สามารถลบ ผมลบตัวนี้ออกดีกว่า ลบสูตรออกเลย นี่ครับ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ นี่ฮะ เราสามารถพิมพ์ไปได้เลยครับ เราสามารถย่อ ตัวนี้ได้นะครับ ดูสิ ดึงกว้างยาวได้นะครับ ที่จริงมันไม่ให้ทำนะครับ แต่นี่เราปลดล็อกแล้ว แต่ว่าหน้าอื่นแล้วครับได้ไหมหน้าอื่นไม่ได้นะครับ นี่หน้าอื่นโดนล็อก เพราะว่าผมล็อกปลดชีต3นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ